มาวันเกิดเป็น ย้อนหลังเนาะวันเกิดย้อนหลัง ซื้อน้ำหนึ่งแก้วได้ giveaway หนึ่งชุด ซึ่งเราซื้อไปสองแก้ว คือทุกคนเรากินไปสองแก้ว เพราะหิวน้ำมาก เราเจอปัญหาหาคาเฟ่ไม่เจอ เหนื่อยมาก <laughs> เดินต่อไป ทุกคนเราถึงกันแล้วได้ ได้ที่ครอบแก้วหนึ่งอัน ซื้อน้ำหนึ่งแก้วคุ้มอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะเอ๊ะถ้าสมมติว่าใครอยากแนะนำให้ไปที่ไหนก็ ไปงานวันเกิดของใครเราก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะเผื่อแบบว่าเอ้ยอยากไปอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพิมพ์อีกเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย